เรียนท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
อานัตสัญญาณแห่งการแสดงเริ่มต้นขึ้น
เจ็ดศูนย์ขีดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด
ชื่อ
อีซูซุสีขาวนะคะ
เสียงปรบมือต้อนรับกับการแสดงเลยครับ
เนื่องจากรถของท่านได้ล็อกเกียร์ไว้ รถด้านในไม่สามารถออกได้ขอความกรุณานะคะกลับมาที่รถของท่านด่วนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ฮัชชา อันวาชโยแสดงแล้วจ้าแม่ตาหวาน
แสดงแล้วจ้าแม่จ๋า
มาแล้วจ้าท่านผู้ชมทั้งหลาย
จ๋าจ้า
วันนี้ทีมงานอันวาชัยโยมาปิดท้ายรายการ ของงานเที่ยวเมืองไทย
เอตรามาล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 า
ลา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 
Happy ฮายายา Happy ฮา Happy ฮายายา Happy ฮา Happy ฮายายา Happy ฮา Happy ฮายายา Happy ฮาตามตำรับเรียนรู้ให้ครูก่อนขอยอกอยคือพนมก้องเกษา น้อมคำนับกราบคุณครูที่บูชาตามตำราสืบสร้างจะปางบ้าน
Happy ยายายา Happy ยา
Happy ฮายายา Happy ฮา Happy ฮายายา Happy ฮา Happy ฮายายา Happy ฮาพระพิฆเนศคเนศวรควรกราบเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดที่อาถรรพ์มีพระเศียรเป็นโคชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ที่มีสี่กร
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
ถ้าใครโกรธนาเนื้อก็เหลือฤทธิ์ผู้เริ่มคิดเพลงไว้ให้สั่งสอนพระประสบปัญญาสอดสร้างบทกลโคนครมอนรำเป็นตำรา Happy ยายายา Happy ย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 า ประเภทจะรู้กันก็ชาลิต ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ให้ศึกษา เครื่องต้องคิดที่สี่ปีชวา ลำนากองโทตะโพนไทย
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขกเดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ถ้าเห็นแปลกนำมาแปลที่แก้ไข มาเป็นศาสตร์หน้าตาศิลปินไทยแสดงที่ไรเริ่มที่แรกแค่ทุกทีถ้าชามาอยู่ผู้ดูจงโชคดี
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เชิญชมลิเก กรุงเก่า ลูกหลานพระเจ้า อู่ทอง ขอฝากสำเนียง เสียงร้อง ลิเก เมืองหนอง สนอง ลิเกลำยุค อยู่อยุธยา ฝากชื่ออันวาง ชัยโย
ขอเชิญพ่อแม่ชายหญิงมานั่งเอนอิงพักผ่อนกายาวันนี้ลิเกเข้ามาโปรดเมตตาอุ้มชู ลิเกจะเด่นจะดีก็อยู่ที่แฟนดู
อันวามาแล้วอันวามาแล้วอันวามาแล้วจ้า อันวามาแล้วอันวามาแล้วอันวามาแล้วจ้า
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์รางวัลน้ำใจที่มอบให้กับเราครับ
ครับผมขอบคุณมากนะฮะอันนี้เป็น เรียกว่าทีมงานชุดย่อยนะครับของเราทีมงานอันวาชัยโยนะครับก็มีโอกาสที่มาทำการแสดงณที่นี้รู้สึกว่าภูมิใจนะครั้งแรกที่ทีมงานอันวาชัยโยได้มาทำการแสดงในกรุงเทพนะก็สวนลุมพินีแห่งนี้นะครับฝากชื่ออันวาชัยโยไว้ด้วยนะครับลิเกน้องใหม่นะครับยังไม่ดังนะครับผมก็พอจะมีชื่อเสียงกันอยู่บ้างนิดนึงนะฮะก็ติดตามได้ใน Facebook อันวาชัยโยนะครับแล้วก็ในไลน์ก็ เอ เอ็น เอ็น นะครับศูนย์แปดเก้านะครับผมขอบคุณมากๆนะที่ติดตามรับชมรับฟังในขณะนี้สำหรับค่ำคืนนี้ ทีมงานอันวาชัยโย ทำการแสดงในท้องเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรเหรอพี่
ยังไม่บอกบอกปล่อยให้
บอกเถอะ รับรองตลอดรายการมอบมาที่ให้บุญชู
ล้านดอกงิ้ว
โห หาเสือมาจอง
อะไรจะเป็นที่มาในท้องเรื่องร่านดอกงิ้วติดตามรับชมรับฟังครับท่าน
เร็วทันใจไวทันตาติดเกียร์ห้าเดินหน้าเลยจ้า
จูงมือสูงเกียรติของมิตรรักทุกท่านเข้าสู่มิติอันสวยงามด้านหน้าเวทีจากสุดยอดน้องใหม่อันวาชัยโย รับรองบุญชูลูกสร้อยทอง นัชชา มาดาลักครับมิตรรักกันที่เคารพกราบขอบคุณอย่างสูงสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่นั่งประดับเกียรติกับทีมงานการแสดงเชิญครับรับชมรับฟังนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ สิบนิ้ว วันทา นัชชากราบเท้า ผู้ชมหนุ่มสาว แก้มใส หากดีไม่พอ กราบขออภัย อย่าเพึ่งขับไล่ ลูกหลาน วันนี้ ดีใจ นี่มารู้จัก ผมขอหนุนตัก ฝากตัว ให้ผู้ชมมงชี้ ไม่ว่าดีหรือชั่ว จะไม่ทำตัว ต่อต้านโปรดช่วยชื่นชม ผมนัชชา แม่แม่นำพา อย่าเพ้อภัย ขาดคนคึกคัก รักใคร หมู่มิตรมากมายสมาน ถ้าผู้ชมยังรัก และอารี ก็ปรบมือให้ที เป็นทาน คนที่ปรบมือเอามาคนละห้าร้อย ล้อเล่น ชีวิตคนเราเลิกเกิดกันไม่ได้ บ้างก็รวยบ้างก็จน บ้างก็มีความสุข แต่ชีวิตของค่ายครามคนนี้เกิดมายากจนแม่ มีแม่ช่วยคอย และฉันยังมีน้องสาวชื่อว่าน้ำค้าง ทุกวันนี้ฉันเป็นเสาหลักของบ้าน ไปรับจ้างทำนาหาเงิน ผิดกับน้องสาว วันๆเอาแต่แต่งตัวสวยไม่ออกไปทำงานกับเขาเลยวันนี้ตั้งใจอย่างไรก็แล้วแต่จะให้น้ำค้างนั้นน่ะไปช่วยแม่คอยทำงานบ้างสงสารแก เจียมใจริเกบ้านไกลรับจ้าง เดินทางรับงานที่จากไกลไกล งานบุญหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ เต็มใจ ผมไปรับใช้ทุกงาน ราคานั้นพอต่อรองกันได้ แต่บางรายก็มาเรียกใช้ ว่าเอวานหายผมเป็นลิเก ชาวบ้าน เชื่อมาถ้าท่านได้ฟังเพลงด้วยเอ็นดูด้วย ช่วยพยุง พระเอกลูกทุ่งภูธร สิบนิ้วนัชชาวายวอนเชิญชมกันก่อนนะนายห้ามลุกกลับบ้านไปก่อนนะ ฉากนี้ครับพบกับนางเอกประจำทีมงาน ฝากไปด้วยช่วยกันเชียร์
บ้านทุ่งลุยลายใครใครก็รู้ น้ำค้างสวยหรู สลวย หน้าไร้สิว ผิวก็สวย อยากมีผัวรวยเหลือหลายไม่เคยถือเคียวเกี่ยวข้าว กลัวผิวขาวขาวจะคล้ำงานการบ้านชาย ไม่เคยทำกลัวมือจะช้ำเบื่อหน่าย ฉันเบื่อน้ำพริก ปลาเผา เหม็นกลิ่นโคลนคลาวสาบควา
บทบาทการแสดงของนางเอกประจำทีมงานครับ เป็นเจ้าสาวน้ำค้างแห่งบ้านทุ่งลุยลาย ฝากไปด้วยช่วยกันเชียร์ครับ
ชื่อว่าน้ำค้างค่ะ เป็นลูกสาวคนสวยของแม่คล้อยมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่ไอ้คล้ามแต่พอเวลาพูดถึงเรื่องพี่ไอ้คล้ามทีไรนะโอ๊ยน้ำค้างลมเสียดีแล้ววันเนี้ยไอ้คล้ามไม่อยู่ น้ำค้างอาจจะไปเที่ยวเพราะว่าวันเนี้ยที่บ้านทุ่งลุยลายน่ะเขามีงานวัดน้ำค้างอ่ะเตรียมตัวแล้วไม่มีใครอยู่บ้านซะด้วยไปดีกว่า ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไร ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อได้โดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮเออีเยอีเยอีเยเออีเยอีเยอีเยเออีเยอีเยอีเยเออีเยอี ไปดีกว่าค่ะ
มึงจะไปไหน แหม
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนแปดกไก่สชิงเก้าสี่เก้าแปด
ไม่น่าพูดถึงมันเลย ตายยากจริงๆนะพี่ไอ้ค้าม
โตโยต้าสีบรอนซ์นะคะ
ยืนตูดโดงๆจะลงบันไดมึงจะไปไหนแล้วน้อง
เนื่องจากรถของท่านได้ล็อกเกียร์ไว้ รถด้านในไม่สามารถออกได้ ขอความกรุณานะคะกลับมาที่รถของท่านด้วยค่ะ
จะทำไม ฉันจะไปเที่ยว
กูฟังก่อนว่าใช่รถกูหรือเปล่า
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนแปดกไก่ชชิงเก้าสี่เก้าแปดโตโยต้าสีบรอนซ์นะคะ
กูกลัวรถ รถลิเกหรือเปล่า ยืนตูดโด่งๆแม่จะลงบันได
เนื่องจากรถของท่านได้ล็อกเกียร์ไว้
มึงจะไปไหน
รถด้านในไม่สามารถออกได้ขอความกรุณานะ
แล้วน้อง
เรื่องของกู
คะ
ใช่พี่จะร้อง
กลับมาที่รถของท่านด่วนเลยค่ะ
หาเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
เจ้ายาคุณเครื่องขังคืง กว่าจะตื่นมาก็หลายโมงนอนตูดโด่งกบดาน
มายุ่งอะไรกับตูดกูฮะ
กูใช้มึงบ้างมึงก็นั่งหน้าบ้านเพราะมึงมีสันดานดื้อดึง
ก็นั่นของกูอ่ะ
แม้แต่งตัวกรีดกรีดกราด ไร้มารยาทผู้หญิง
ก็ทำไม
โทอีนกกระเต้นมึงจะไปเต้นสติง ตะลิดติดชิงติดชึง
น่าเกลียด นี่ถ้ากูทำนะยังน่ารักนะแต่มึงเป็นผู้ชายไปทำแบบนี้มันน่าเกลียด
มากูนี่กูจะเต้นให้กูรู้มึงเต้นเพลงอะไร
เพลงอะไร
มาแล้วลูกจ๋าจุกจุกอวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
มึงร้องเพลงเหมือนลูกกูเลยที่บ้านน่ะ
ใช่ไหม แม้แต่งตัว มึงอยู่อนิตาระวังโดนฆ่าข่มขืน ผู้หญิงเขาอายแต่ผู้ชายเขาอึงยืนกำ ดำปืนแข็งปึง
น่าเกลียดที่สุดเลย
เดินออกจากรั้วแต่งตัวเลวไหลสร้างความอับอายอื้ออึง
มันจะมากไปแล้วนะ
มึงโดนกูยังค้าง วันนี้จะไปให้ช่วยแม่ ไปกับพี่
ว่าโง่เหมือนโคโทไอ้ครามอย่าเสือกมาตามตักเตือน
ทำไมใช่น้องกูเตะไปเนี่ย
สกุลมึงต่ำเธอแค่เรือนอย่าเสือกมาเตือนนะไอ้ตึง
ดูมันดูมันแม่ดูมัน
กูมีผัวขั้น มั่นคง อย่ามาเกาะ กระปองอีกครั้ง
โอ้โห
ขอพึ่งลมใบ อาศัยบ้างฟังกูสอนสั่งให้ซึ้ง
ทำไม
กูขับฟันละล่อขี่เล่นให้กูนั่งรถเบนซ์สบาย
นี่มึงก่อนมึงจะขับรถเบนซ์น่ะตอนนี้มึงมาดูรถมึงก่อนว่าโดนล็อกล้อหรือยัง
อะไร
ไปกับกูเลย
ไม่ต้องมาขัดทำไม
ทำไม แหมจะมีผัวรวย
ขับฟอละล่อ เล่นเล่นให้กูนั่งรถเบนซ์สบาย
ทำไม
ส่วนมึงนะไอ้งั่งขี่หลังควายอย่ามาอวดลวดลายทะลึง
อีกครั้งนี่ก็พี่มึงนะ
กูกินกุ้งลอยหอย ลอย
แหมมึงจะกินหุ้งลอยหอยหลอดตอนเย็นยังยืนกูยี่สิบยังไม่คืนกูเลยเอาไปซื้อลูกชิ้นน่ะ
มึงเอาเรื่องจริงมาพูดทำไมเนี่ยฮะ
จะกินกุ้งลอยหอยหลอด
ให้กูกินกุ้งลอยหอยหลอด ส่วนมึงมันแค่ยอด ตำลึง
อีกครั้ง
แล้วทำไมกู
กูพี่มึงนะเนี่ย
ก็เป็นพี่สิไม่ใช่พี่กูด่ายิ่งกว่านี้อีกนะ
เดี๋ยวกูด่ามั่งนะแม่อย่าว่ากันนะ อีน้องถอยรอยหน้าเถียงพี่สอนขึ้นเสียงหรืออีสัตว์ ขอโทษนะแม่ ด่าไม่เป็นปกติด่าคนไม่เป็นแต่มันในเรื่อง
นี่มึงด่ากูขนาดนี้เลยเหรอ
นี่กูให้มึงเลือกแล้วมึงจะเป็นตัวไหน นี่กูไม่ด่าเฉพาะเจาะจง ไปทำงาน
กูไม่ทำ
อีน้องถอยรอยหน้าเถียงพอพี่สอนขึ้นเสียงปากจัด ทำแจแจดแรดจัด ทำตูดสะบัดหน้าบึ้ง
มันด่าหนูแม่ มันด่าหนูอ่ะ
บ้านก็ไม่ปัดชอบผัดแต่แป้งมานี่มึงใช่เนี่ยเวทีมันไกลเหลือเกิน บ่อข้าวหม้อแกงไม่เคยใกล้ กางเกงในลายหนไอ้ผมก็ทนซักให้
ทำไม นี่มึงประจานกู
เหี่ยวลดหมกไว้เหม็นหึง
มึงประจานกูมึงประจานกูอ่ะ
มึงเยี่ยวเนี่ยอีกทางมึงไปโรงพยาบาลบ้างนะ เยี่ยวมึงเนี่ยหวานเหลือเกินมึงเป็นเบาหวานปะเนี่ย
กูปาก เดี๋ยวกูตบปากแตกเลยถ้าหากว่าผู้ชายแถวเนี้ยเขาได้ยินอ่ะเขาจะเอากูทำเมียไหมเนี่ย
ก็มึงยังเยี่ยวรถที่นอนอยู่เลยมึงจะมีผัว
ก็ก็กูฝันน่ะ
ฝันว่าอะไรฝันเปียก ฝันตอนฝนตก
อย่าพูดมาก
อีกครั้ง ไปไหมเนี่ย จะกินกุ้งลอยหอยหลอด อีน้องใจบอดอวดเบ่ง แม่ใจมึงกล้า ไม่กลัวเกงมองหอยตัวเองยืนอึ้ง
ต้องหลบไกลๆก่อนแม่ไอ้เนี่ยขายาวขาไวด้วย
แม้จะขี่กาแล่นแล่นเล่น ให้มึงจะขี่กาแล่นแล่นเล่น แม้จะนั่งรถเบนซ์บ้าบอ
ทำไมกู
ถ้าสามล้อมันตายก็คงจะได้ขี่ต่ออย่างมึงเหมาะกับแค่ปอเต็กตึง
ตายแล้ว
ถ้าเขาถีบแล่นลงจากกาแล่นเมื่อไร เฮ้ยแท็กซี่สามล้อมันก็ไม่รับมึง อีกครั้ง จะไปไม่ไป
ไปแล้วนะพี่คะ
มึงจะไปไม่ไป
กูแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ไปใช่ไหม พูดดีๆแล้วไม่ฟัง วันนี้พี่จะสั่งสอนเจ้า ว่าการเป็นลูกผู้หญิงเรือนสามน้ำสี่ต้องมีแต่มึงไม่เคยมีเลย
มันเรื่องของกูพี่ไอ้ขากูโตเป็นสาวแล้วนะมึงมาตบตีกูแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ
จะไปไม่ไป
กูไม่ไป ท่าตีท่าตีมึงน่ากลัวมากเลยอะ
กูแทงไหมอีกครับจะไปไม่ไปเนี่ย ไม่ไปเหรอ ต้อง ปวดเป็นก๊อฟเลย ไปไม่ไป อย่างมึงต้องตีเข้าง่าม
ไปโดนเส้นไหนเขาเนี่ย
อ้าวแม่โอ้โหโอ้โหทะลุถึงคอเลยแม่
อ๋อ ไม่ไม่ให้กูหายคอหายใจเลย แม่เดี๋ยวโอ๊ยน้ำค้าง
มานี่มานี่ครับมานี่
จ้าแม่ แม่
นี่นี่โอ้
แม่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 นี่นี่นี่ต่อหน้าแม่นะ
นี่ เดี๋ยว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  ทะลุหลังก็มั้งเนี่ยฮะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ค้างโอ้ยอะไรเนี่ยฮะโอ้ยท้องหงายเลยเมื่อกี้ดังโครมเลยฮะนี่นี่มึงมึงตีกูฮะไอ้ค้างมึงตีกู
แม่ แม่ แกมานี่แม่ ค้างไหวเลยครับแม่ค้างจะตีแม่ได้ไงค้างเพิ่งมา
ไม่ได้ตี
ค้างไม่ได้ตีแม่
แล้วเมื่อกี้แม่ท้องหงายเลยน้ำค้างตีตีแม่เหรอ
คนบ้านไหนเนี่ยท้องหงาย
ก็เมื่อกี้อ่ะ
มีแต่หงายท้อง
ก็นั่นแหละหงายท้องท้องหงายเหมือนกัน
ฉันไม่รู้ว่าใครตีแม่
แม่ใครจะตีแม่ได้คนตีมันต้องมีไม้ในมือและฉันมีไม้ในมือหรือเปล่าฉันไม่มีเนี่ยแม่
ใครตี อ้าวใครตีมีไม้ในมือ
นู่นค้างหรือเปล่า
น้ำค้างไม่มีมึงก็ไม่มีน้อย
เปล่า ค้างไม่ได้ตีแม่
ใครตี
เจ๊คอย
หัวใจอายของดังว่าโดดดีดงนะดีโดดดีดงมันเต้นบ่ตรงและล่องเทาะล่องทงเต้นโดดดีดงเทงมะเทงมง
แหม แหมทันสมัยซะด้วยแม่ไปฟังตอนไหนเนี่ย
โอ้ แม่ไปฟังอีตอนแทงโมะแทงมงเนี่ยแต่โอ้ยโอ้ยหน้ามือโอ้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 
แม่ ฉันไม่ยอมจริงๆด้วย
แม่ค้างก็ไม่ยอมจริงๆด้วยดูสิ
ลูกจ๋า ลูกจ๋า
ไม่ต้องฟังค้ามนะแม่
ค้างมันโตเป็นสาวขนาดนี้แล้วอ่ะ
แม่ต้องฟังค้ามก่อน
จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ค้างจะเล่าอะไรให้ฟังแม่เพราะค้ามมันจะชวนน้ำค้างอะ
ก็ ก็คือว่า
แม่แม่ต้อง
ไปช่วยแม่
เออ
ฟังค้างก่อนนะ
ทำงาน แม่
ค้างมัน
เออแม่แม่
ฟังก่อน
โตเป็นสาว
แม่มานี่
น้ำค้าง
ขนาดนี้แล้ว
แม่ฟังลูกก่อนแม่ไม่ต้องฟังลูกนะถ้าแม่ไม่ฟังลูกลูกอะจะเอาน้ำค้างอะ
ก็ ก็คือ อ่ะแม่จะจะจะวาง
แม่
ไปช่วยแม่
เออ
ฉันบอกให้หยุด
ฮะ
ไม่ แม่ เอาให้ตายไปเลย แม่ครับ
ไอ้ข้าว
ขอโทษขอโทษแม่
แม่มึงเนี่ย เบาหวานกูขึ้นสองร้อยกว่าซะมึงมึงเล่นกับกูแบบเนี้ยอ่ะ
ล้อเล่น เมื่อตอนเย็นแกไปวิ่งอาราเต้นอาราบิกมาหรือเปล่า
อ่าไปไปวิ่งมารอบหนึ่งไปวิ่งมารอบเออเดี๋ยวน้ำค้างที่ดีๆบอกแม่มาลูกอุ้ยใครทำลูกหนู
จะมีใครล่ะก็นอกจากพี่ไอ้คามคนเนี้ย
ไอ้ครับนี่มึงมึงมึงกล้าทำใช่เหรอฮะไอ้ไอ้ไอ้ครับฮะ
ใช่แม่
แม่
ไอ้เด็กที่ไม่ได้ตั้งใจให้มึงเกิด กูรู้ว่ามึงเกิดแบบนี้และนิสัยแบบนี้นะความยี่กี่เท่ายัดปากอะ
แม่จ๋า
นี่มึงคิดทำร้ายแม้กระทั่งน้อง นี่น้ำค้างคือสุดที่รักของกูคือใหญ่คอยกูก็จะได้หวังพึ่งน้ำค้างนั่นแหละเดี๋ยวถ้ามีผัวรวยกูยายคอยซึ่งเป็นแม่กูก็จะสบายจะได้นั่งรถเก๋งจะมีสร้อยใส่ไม่เหมือนกับลูกผู้ชายอย่างมึงหรอก
แม่จ๋า
โอ้ย
แม่
หยุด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 เลย
โอ้ยสร้างความเดือดร้อนนะไอ้ลูกจันไร
ฉันบอกให้หยุด
แม่ฟังฉันบ้างสิแม่
อ่ะจ้าจ้าจ้าลูกจ๋าอะอะไรลูก
ฉันเบื่อเต็มทนแล้ว
โอ้โอ้โอ้ย
ที่แม่พูดอ่ะที่แม่สอนที่แม่สั่งมันอ่ะมันเคยเชื่อฟังแม่บ้างไหม
จ้ะ เออ จ้ะจ้ะ ก็ก็ไม่เชื่อ
ถ้าหากว่ามันเชื่อฟังแม่อ่ะ
โอ้โอ้
มันจะมาไล่ตีฉันอย่างนี้เหรอ
โอ้โอ้โอ้จ้ะ
ฉันเบื่อเต็มทนแล้วบ้านหลังเนี้ย
แม่
ฉันจะให้แม่ตัดสินใจเลือกแม่คิดถูกแล้วล่ะจ้าที่แม่เนี่ยเลือกน้ำค้าง
อ่ะจ้ะ
นี่ข้าสอนน้องข้าผิดเหรอแม่ แล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหน
เรื่องของมึง
ดูนะแม่แกดูเอานะ
มึงออกนอกเขตไปเลยไอ้คลาม
แม่
เพราะมึงมันทำ ไม่ดี ไม่เหมือนน้ำค้างลูกกูนี่ดวงมันต้องขี่ รถแกง
แม่
ราศีกระจ่างน้ำค้างมันจับดวงมันไม่อับเหมือนเอง ไปเลยไอ้วัวไอ้ควายโน่น
แม่
ทำไร่ไถนาอยู่กลางนาโน่นไปไอ้ควาย ไอ้ควาย
กราบเท้าลา
มึงไปซะเลยนะ
น้ำตาไหล
ไม่ต้องมากราบเท้ากูนะกูจะไม่ให้อภัยลูกชั่วๆอย่างมึงไปเลย ออกจากบ้านกูไปไป
แม่ กราบเท้า ลา น้ำตาไหล
มีลูกผู้ชายไม่ได้ดังใจ
แม่ไล่ครามก็ไม่ เครื่องแม่
ไป
ไม่เกลียดไม่โกรธ
โอ้ใจเย็นนะลูกนะ
ไม่โทษแก
ลูกคนโปรด
ข้ามยังรักแม่ เหมาะเม่ง
มึงไม่ต้องมารักกูไป
แม่เชื่อแต่อีค้าง ไม่ฟังคำ
นี่อย่ามาขึ้นเมืองขึ้นกูกับน้ำค้างนะ
คืนอยู่ไอ้ค้าง
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
ขัดคอ
บอกให้เปลี่ยนชื่อก็ไม่เปลี่ยน
ขอลาบ้านเก่าลาเล่าก็อยู่เฮอะ
อีค้างอีค้าง
พวกต่อ และเก่ง
ไงโอ๊ยตายแล้ว
ฉันไม่ได้ด่าแม่นะแม่
ฮะ
ฉันไม่ได้ด่าแม่
นี่มันด่าแม่นะเนี่ย
ไม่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 ด่าใคร
มันชี้ทางแม่อะ
ไม่
ฉันด่าพวกตอแหล
อ๋อ
ใครจะรับก็รับไปหรือแกล่ะแม่
เออเออกูรับเองไง นี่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 นรกจะกินกระพานนี่กูเป็นแม่มึงนะเนี่ย ไป
ขอ
ไอ้ค้าง
ลาบ้านเก่า ลาเล่าก็ อยู่เฮ้ พวกต่อแหลเก่ง
ไป
ดีนะวันนี้ไม่ชี้มือ
อนาคตอีกข้างจำไว้นะครับทุกคน
นิสัยของกู
จำผมไว้นะแม่ อีกข้างก็คงไม่พ้น สำเพ็ง
ไป ไป
ลาแล้วแม่
แม่
ไป ไป
แม่ดูสิ
ไอ้ลูกเลว
ต่อหน้าแม่นะเนี่ย
นะ พึ่งไม่ได้นะโอ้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 จ้าจ้าจ้า
ต่อหน้าแม่ กล้าด่าว่าฉันขนาดนี้เลย
โอ้โอ้